สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับ ก็ กลับมาอีกแล้วกับการ ต่อ Figure Rise Standard นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนอกลาย ของที่ผมต่อมาตลอดนะครับ ผมปกติก็จะต่อดิจิมอนใช่ไหม อันนี้จะเป็นอุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนสูตรอันนี้ เป็นอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับ เวอร์ชัน 7.3 นะครับ Full Armor ซึ่ง ก็มาจากเรื่อง จาก Netflix นะครับ อุลตร้าแมนสูตรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบมากๆนะครับ จริงๆชอบเพราะว่าความเท่ของ armor ของมันนี่แหละ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ราวๆเกือบ 2,000 มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะ ตอนนี้ไม่รู้ราคาเป็นไงแล้วนะ ก็ อันนี้ครับก็รูปโปรโมทจากหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน7.3 นะครับ อุลตร้าแมนเซเว่นเนี่ยจะมีประมาณอีก 2-3 เวอร์ชันนะถ้าจะไม่ผิด เวอร์ชัน7 ธรรมดาหรือเปล่าไม่รู้อะแต่แค่เวอร์ชันนี้มันเป็น Full Armor นะครับ มันก็จะมี เกราะอุปกรณ์ต่างๆมาให้เยอะมากเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะมี เนี่ยคือ ตอนที่เห็นท่าโปรโมทเนี่ยก็คือชอบท่านี้มาก ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย แม่งเท่มากจนแบบว่า ต้องได้แล้วแหละ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ สำหรับลาย ของอุลตร้าแมนเนี่ยจริงๆก็อยากได้หมดเลยนะ แต่ประเด็นคือยังหาที่วางไม่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มเคลียร์ที่วางได้หนึ่งตัวแล้ว ก็เลยเอาตัวนี้ออก มาต่อก่อนนะครับผม มาดู part ข้างใน part ข้างในก็จะมี part ที่เป็นสีเงินนะครับผม แล้วก็ part ที่เป็นสีแดง แล้วก็มี สีส้มๆนะครับผม แล้วก็นี่ประมาณนี้ นี่แล้วก็มีสติกเกอร์แล้วก็ฐานให้นะครับ ดีตรงที่มันมีฐานมาให้นี่แหละ แล้วก็นี่ครับ ความเท่ของ artwork มันก็คือเหมือนเขา reference ตัวนี้มาจาก มังงะของมันนะ เนี่ยดูดิ คืองานออกแบบของตัวใบปิดเนี่ยมันคือแบบเป็นอะไรที่ แค่ดูก็ชื่นใจแล้วอะแล้วก็ แต่พอเปิดเจอพวกนี้ก็คือ เหนื่อยแน่นอน แต่เรามาลองดูละกันไอ้พวก Figure Standard ที่เคยต่อมามันก็ประมาณนี้แหละ ก็ เดี๋ยวลองไป ประกอบกันเลยแล้วกันครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่ใช้เวลาไปสักพักใหญ่มากๆเลยนะครับ กับการเตรียมอุปกรณ์ ไม่ใช่สิ เตรียมชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีหัวนะครับผม มีตัวนะครับ มีสะโพก มีแขนทั้งสองข้าง มีขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีอาวุธนะครับผม เรามาเริ่ม ประกอบ กันเลยดีกว่าครับผม เริ่มที่ หัวนะครับ จริงๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี part ใสๆมันจะเป็น part แบบว่าเวลาเปิดไฟแล้วมันจะติดขึ้นมานะครับ แต่เผอิญว่าผมไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ ดังนั้นก็เลยจะไม่มีไฟนะครับสำหรับตรงนี้ นี่ ใส่หัวไปแล้ว เห็นไหม หัวแล้วก็ ประกอบสะโพกครับ ก็ สำหรับตัวอุลตร้าแมนมันก็จะ fix body ตรงนี้ไว้นะ มันจะขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟเป็นเขาเรียกว่าเป็น LED อยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ใส่แขน โอเค แล้วก็ใส่ขานะครับผม โอเคครับ นี่ก็จะได้ ตัว หุ่นของอุลตร้าแมนแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีจุดขยับที่แขนนะครับ ก็ขยับได้ประมาณนี้ แล้วก็พับแขนประมาณนี้ นี่ แล้วก็ขา ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หมุนได้ ก็จริงๆไอตัวพวกข้อต่อเนี่ยก็จะแน่นมากเลยนะครับผม สามารถเขาเรียกว่าจัด action ต่างๆที่เราอยากได้ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ผมมี แต่ตอนนี้ผมมามี action ที่ผมอยากได้อยู่แล้ว เดี๋ยวขอตัวไปซ่อมแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็ใส่ขากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า เราจะเริ่มประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม จริงๆแล้วผมแบบมีท่าที่อยากโพสต์ไว้สำหรับตัว Ultra Seven นะครับผม เดี๋ยวลองดู คือมันจะมีเวอร์ชันนี้ ถ้าเราถอดมือออกนะ เราลองถอดมือออก แล้วก็อันนี้ผมมีเตรียมอันนี้ไว้แล้วแต่สุดท้ายแล้วผมไม่น่าจะได้ใช้มือนี้นะ อันเนี้ยลองใส่มือ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น Ultra 7 ถือปืนนะครับ เห็นปะนี่ก็จะใส่ปืน อุ้ย อันนี้มันก็จะเวอร์ชันแอคถือปืนนะครับผมแล้วถ้าจะยืด นี่ก็จะยืดแบบนี้ นะ แต่ผมจะไม่ถือปืนนะผมจะมีเวอร์ชันที่ผมอยากได้อยู่แล้ว โอเคครับหลังจากที่ผมไปเตรียม มือมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถอดมือตรงนี้ออกไปแล้วเรียบร้อยก็จะทำการใส่อาวุธตามที่แบบว่าผมเล็งไว้นะว่าจะใส่ไว้ยังไงเริ่มที่ตัวดาบซามูไรของ Ultra Seven ก่อนเลยครับผม ดาบซามูไรก็จะเหน็บไว้ที่เอวนะครับ นี่ ซึ่งจริงๆแล้วดาบเนี่ยเราสามารถ นี่ชักออกมาได้ด้วยเห็นไหม โอเคก็เหน็บไว้ทั้งสองข้างเลยครับ โอเคนี่เราก็จะได้ เหน็บดาบทั้งสองข้างของ Ultra Seven ไว้แล้วนะครับผมต่อมาเราก็ ทำการติดตัว ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นรางปืนมั้งใช่ไหมสำหรับปืนตัวนี้นะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปข้างหลัง ทำการใส่เข้าไปข้างหลังปุ๊บแล้วก็เอาปืนมาเหน็บนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะสามารถยกได้ นี่เห็นปะ เอาปืนมาเหน็บแล้วต่อมา ยืนก่อน ยืนไหวไหม ต่อมาเราก็จะทำการ ติดตั้งอาวุธชิ้นนี้นะครับผมที่มันเหมือนกับเป็นปืนเลเซอร์ ใส่เข้าไปที่แขน จะได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น เวอร์ชัน Full Arm นะครับผม ทุกอย่างก็จะเต็มแขนเต็มขาไปหมดเลย ก็จะมีอาวุธที่เป็นดาบซามูไรนะครับผม แล้วก็มีตัวที่ใส่มือทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีตัวปืนกลที่อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นปะ แล้วก็มันก็จะมีอาวุธตัว ชิ้นเล็กๆพวกนี้อีกนะครับ ที่จะเป็นเขาเรียก ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่เป็นเหมือนกับอาวุธที่ สามารถเอามาถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้มันก็จะนี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็น3อัน เดี๋ยวเราลองจัด action ให้กับ Ultra 7 ดูนะครับผม โอเคก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการจัดฐานให้ตัว Ultra 7 นะครับผมนี่ ก็ ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย